ท่านผู้ชม เป็นประเด็นใหญ่ขึ้นมาทันทีนะครับ เรื่องนี้ มันหายไปยาวนานแล้วนะเป็นสิบสิบปีแล้วนะครับกรณี ตอนนี้โซเชียลนี่โอ้โหกระหน่ำแหลก เจ้าหน้าที่สรรพสามิตไล่จับ ชาวบ้าน ด้วยการขับรถชน จริงๆมันหายไปนานแล้วนะครับเรื่องนี้ เนาะเมื่อก่อนนี่จังหวัดแพร่เรานี่โด่งดังนะ สรรพสามิตไล่จับเหล้าเถื่อน เอารถชนบ้างยิงบ้างอะไรบ้างระบบระเบิดโอ้โหเมื่อก่อนนี่สิบปีก่อนนี่ เรียกได้ว่ามันหยดติ่งนะครับตอนนี้มันกลับมาอีกแล้วเนี่ยกลับมาอีกแล้วนะครับเรื่องที่มันไม่น่าจะเกิดขึ้น นะครับ เพราะว่า จริงๆแล้วเรื่องของสุราพื้นบ้านในเหล้าเถื่อนเนี่ย ทางพรรคการเมืองเขาก็มีการจะออกกฎหมายนะ จะให้มันเป็นเหล้าเสรีเนาะ จริงๆภูมิปัญญาชาวบ้านเนี่ยโอ้โหมันใครจะมาเทียบได้ นะ ต้มเหล้าเถื่อนเหมือนกับฆ่าคนตายเนี่ยไล่ชนไล่จับ นี่สรรพสามิตจังหวัดแพร่เนี่ย นะครับก็ไล่จับ จริงๆถ้า ตัวแทนของพี่น้องประชาชนนะครับผู้แทนชาวบ้านเนี่ย ได้ร่วมกันลงมติร่วมกันลงความเห็นว่าต้องเป็นเหล้าเสรีโอ้จังหวัดแพร่เรานี่เป็นอันดับหนึ่งด้วยนะ เรามาดูเรื่องนี้เรื่องที่มันย้อนยุคกลับมาอีกครั้งหนึ่งเนี่ยครับ เรื่องของสรรพสามิตนะครับ ขับรถหลวงเนี่ยแหละครับตาโล่เนี่ยไล่ชนชาวบ้าน ขาเดี้ยงไปเลยทั้งหักทั้งตะโพกสุด นะ เหตุเกิดที่จังหวัดแพร่ครับ เรื่องนี้มันสำคัญอยู่ที่ว่าชาวบ้านที่เขาถูก รถชนไปแจ้งความเนี่ยบอกว่าสรรพสามิตนะเจ้าหน้าที่ตำรวจ ขับรถชนเราแต่ตำรวจไม่ได้ลงบันทึกนะว่าเจ้าหน้าที่เขาชนนะครับ แถมไม่พอเนี่ยพอชนแล้วเขาเจ็บแล้วอะไรเนี่ย ไปข่มขู่เขาอีก
มอเตอร์ไซค์มันลง
อบอกว่าให้ถอนแจ้งความ ชาวบ้านก็ไม่ยอมเนาะถูกปรับด้วยนะสามหมื่นนะนอนโรงพยาบาลอีกต่างหากเรื่องนี้เหตุมันเกิดขึ้น เเมื่อใกล้จะเที่ยงคืนของ คืนวันที่สิบห้าที่ผ่านมานี่เองนะครับนะ ในขณะที่นายสมบัติแผ่นทองและก็นางสายพินแผ่นทอง เขาเดินทางด้วยรถจักรยานยนต์นะขับมาคนละคันนะครับคนละคัน จากบ้านหมู่ที่แปดบ้านนาตองเนี่ย ก็คงจะมี เล็กๆน้อยๆนะครับติดถุงมาส่งให้ชาวบ้านได้ได้ซื้อได้ขายกันนะครับคือคือทำมาหากินนะเนาะนะครับ ถนนสายช่อแฮเนี่ยอำเภอเมืองจังหวัดแพร่เราเนี่ยนะครับเพื่อเข้ามาสู่ในหมู่บ้าน ก็พูดง่ายๆนะจะเอาเหล้าไปส่งเขาเนาะ เออเอาไปส่งให้ลูกค้านะครับ ก็ระหว่างเส้นทางของบ้านนาตองกับวัดพระธาตุช่อแฮเนี่ย รถจักรยานคันที่นางสายพินเป็นคนขับสุรากันชุมชนจากบ้านนาตองลงมาพร้อมด้วยรถจักรยานยนต์ของสามีมาคนละคันเดินทางมาถึงบริเวณทางแยกเข้าวัดพระธาตุดอยเล็ง เขาก็พบเจ้าหน้าที่สรรพสามิตนะครับ พยายามใช้รถยนต์เข้าประกบ เอาจอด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 จะไปไหนกันนะครับ ก็ทำให้สองสามีภรรยาเนี่ยก็ โอ้หันหัวรถกลับนะครับ น่าจะเป็นเจ้าหน้าที่นะเนาะ ใช้รถมากกว่าสองคันนะครับบอกว่าอย่างนี้นะครับขับเบียดรถจักรยานยนต์ ที่สุดก็ตกลงไปข้างทางชนสองครั้ง นะครับ จักรยานของนายสมบัติเสียหลักพุ่งเข้าชนเสาป้ายจราจรนะครับรถจักรยานจักรยานยนต์ได้รับความเสียหายนายสมบัติได้รับบาดเจ็บ ขาด้านซ้ายหักกระดูกสะโพกหลุด จากนั้นเขาก็ได้ควบคุมตัวนางสายพินได้พบว่านางสายพินมีสุราไว้ครอบครอง ถูกเจ้าหน้าที่สรรพสามิต จับ ในที่เกิดเหตุเลยนะครับจับแล้วก็ปรับเลยสามหมื่นบาท โอ้ มันจะคุ้มกันไหมเนี่ยไปขายได้เท่าไหร่กี่ร้อยอ่ะ นะ ส่วนนายสมบัติที่ได้รับบาดเจ็บสาหัสตรวจค้นแล้วไม่มีของกลาง สรรพสามิตที่ก่อเหตุพยายาม แก้ไขปัญหาด้วยการนำผู้บาดเจ็บแล้วก็รถจักรยานที่เสียหายนะครับจากที่ระหว่าง เข้าไปชนนั่นแหละครับนะ ตรงบริเวณหน้าหน้าอาหารไร่ธนโชติหมู่ที่หกช่อแฮนะครับ นายวิชิตทุ่งสวยเจ้าของไร่ธนโชติมีตำแหน่งเป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านนะหมู่ที่หกนะนี่ อ่านะครับหมู่ที่หกก็ได้แสดงตัวและได้หยุดการกระทำของสรรพสามิต นะครับ การขนย้ายวัตถุพยานออกที่เกิดเหตุเพื่อให้ความเป็นธรรมแก่ทุกฝ่าย นะครับการเกิดอุบัติเหตุตนมีผู้ได้รับบาดเจ็บแบบนี้คุณจะเอารถไปเลยจะเอาอะไรใส่ไปแล้วก็ไม่ได้นะแบบนี้นะ แล้วก็แจ้งไปยังกู้ชีพกู้ภัยท้องถิ่น แล้วก็แจ้งตำรวจด้วยเพื่อ ช่วยผู้บาดเจ็บ นำส่งโรงพยาบาลนะครับ หลังเกิดเหตุนี่นางตุ้มนางตุ้ม อ่ะเราจะมาฟังนางตุ้มน้องสาวของนายสมบัติที่ได้รับบาดเจ็บเนี่ยนะครับเข้าแจ้งความต่อพนักงาน สอบสวนสถานีตำรวจช่อแฮ ก็ทำให้ทางเจ้าหน้าที่สรรพสามิตเนี่ยติดต่อขอให้ถอนแจ้งความนะ กับนายสมบัติแต่ปรากฏว่าทั้งครอบครัวผู้บาดเจ็บเขาไม่ยอมเขาจะไปยอมได้ไงเนาะ สะโพกพังขาเดี้ยงแบบนี้นะครับ เออเพราะว่ามันยังไงก็ทำรุนแรงเกินกว่าเหตุนะครับ
ในจังหวัดที่นี่เนาะ ที่ข้องแถว
เอออีนะ แต่มันเป็นไปบ่ได้เพราะอ่ะ
แล้วก็
ผู้ช่วยแจ้งให้ตำรวจแจ้งให้หน่วยกู้ภัยไปละ
แจ้งมาป้ากับมาโรงพยาบาล
อืมเคลื่อนย้ายอะไรบ่ได้ละ
ไอ้น้องต้องการมา
แล้วเจ้าก็บ่ฮู้ว่าแฟนจะเจ็บนั่งขนาดนี้เจ้าบ่ฮู้ตอนบ่อยอ่ะน้องสาวเขาเข้าไปว่า
ก็บอกว่าคนเนี่ยเป็นคน น้องไอ้เย็บก็แขนไอ้น้องทำงาน
แฟนถึงอู้ฟังว่า
ไอ้น้องเกิด ไอ้น้องทำไมบอกเกิดจับจับทุกข้างเคยจับ
เนี่ยรถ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 สมสามิตเนี่ยเอา
ทุกข้างไอ้น้องเคยจับว่ารถมาเราสกัดจับจับหน้าจับหลัง
เฉียวชนสองข้างข้างแรกเนี่ย ข้างแรกนะจ้างได้แกอู้เจ้านะ
จอดจับกันเอาไปเสียเงิน
แต่ข้างที่สองนี่
ไม่ใช่ว่าบอกเคยจับ
มันแห้งแกแกเลยตกไปพุ่นอีนะ
มันก็เจ้า แต่ข้างนี้จงใจจับ
คิดคิดว่ามาทำรุนแรงเกินไปไหม
แล้วหันหัวลงมาเอารถไล่ชน
โอ้
ชนครั้งที่หนึ่งไม่ล้มปีว่าตั้งขาได้
รุนแรงเจ้าก็เลยว่า แล้วทำไมปีปียังบอกเอารถกลับไปดักหน้าถ้าแกถ้าดักหน้าแกแก
แห่งกำแหกถึงล้ม ปีนี่ปีอู้กัน
ไปจนให้เจ้าอย่าบอกเลี้ยงเลย
ล้มเสร็จแล้วแทนที่จะเอา
อืม
แต่นี่ปีเนี่ย
เปิ่นไปโรงพยาบาลยังบอกไปเตียง
พยายามฆ่าไหนอ่ะ
พยายามติ้วสองติ้วจะเอาใส่รถไปสัมสามิต
บอกกี้ละ เพราะว่ามันเกินนี่นะ
ปีบอกว่าผมลุกมาได้ผมลุกมาได้แล้วก็
ทำไมถึงเอารถไปแดกยากเพียงแค่นี้นะ
คนที่เขาหาเกิดเหตุเขาวิ่งมา
แล้วก็ว่าแล้วก็คุณตำรวจเออคุณสมสามิตคุณกับพิษน่ะตั้งด่านร้อย
วิ่งมาเขาก็แจ้งกู้ภัยแจ้งอย่างเขาช่วยเหลือของขึ้นใหญ่ ถ้าไม่มีใครหันนะ
แล้วทำไมคุณถึงบดเอากลวยตั้งแล้วเอาร้อยเว้นไปอยู่ตัว
ปีอาจจะพิการไปเลย มันบอกไปโรงพยาบาลหรอกมันจะเอาไปพุ่นอ่ะที่เสียเงินพุ่น
อืม
นี่คุณอยู่เอาไปจอดด้วยประโคจูๆรถจอดคุณกับ
อ่ะ จับทุกข้าง
โผล่ขึ้น
พึบออก
คนไหน
มาเลย
มาหาเจ้า
กระจ่าง จะเอาแน่ในเวลานั้นเลยเงินนะ
เอาปุ๊บจับ ถอดกุญแจจับเลยไอ้นั่นกระทบตั้งนั้นมาตั้งบ้านหลังบ้านนั้นนะ
ถ้าใครจะมีเงินสดติดตัวสามสี่หมื่นห้าหมื่นบางรายเป็นแสน
พอดีพอดีแฟนนี่ง่ายรถ
ถ้าบ่เงินก็บ่กลับบ้าน นี่ไหนเจ้า
ไปพุ่นละอีกันนั่นน่ะมันถึงปื๊ดเอาปีหน้าตีหันละถ้าว่าถ้าว่านี่นะไปหันเลยเจ้านี่จะจี้จุดแล้ว
เนี่ยแต่ให้ความเป็นธรรมตรงนี้ เสร็จแล้วไปไปได้มันไปโรงพยาบาลปุ๊บ
จี้จุดที่ว่ารถเขาออกไปไล่นั่นนะ
จะชดใช้แก่เสียหายอย่างน้อยแล้วไปสมบัติรักษาตัวจนหาย
รถอยู่ตรงนั้นแต่ไอ้ที่ขวางก็ขวางมันน่ะ
แต่สมบัติต้องไป
ล่าสุดนี่นายสมบัติอยู่ระหว่างการรักษาที่โรงพยาบาลนะมีอยู่ช่วงหนึ่งครับที่จัง ผู้เสียหายเขาบอกไปแจ้งความกับตำรวจ แต่ตำรวจเขาไม่ยอมบันทึกว่าเป็น เป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐ ทำทำการรุนแรงเนี่ย ผมผมแปลกใจแบบนี้นะครับว่าทำไมต้องพยายามช่วยกันทั้งทั้งที่สรรพสามิตตำรวจนะอยู่กันคนละกรมกองเลย เจ้าหน้าที่ตำรวจก็ทำโบย นะครับโยกโน่นโยกนี่ ก็หวังจะเคลียร์มั้ง นะเราไม่รู้นะ หวังจะเคลียร์อะไรกันหรือเปล่าก็ไม่รู้นะว่าจะจบกันยังไงดีอ่ะ จริงๆแล้วพนักงานสอบสวนนี่ก็ต้องรับแจ้งความเลยครับเขาแจ้งมายังไงใส่ไปอย่างนั้น บันทึกไปอย่างนั้นแล้วก็สอบสวนทีหลัง แจ้งข้อกล่าวหาอะไรกันทีหลัง นี่คือหน้าที่ตำรวจจะต้องลงบันทึกจากปากคำของผู้ที่เข้ามาแจ้งแต่เขาไม่ยอมนะเขียนเขียนเขียนไปมาอ่านสำนวนอ้าว ไม่มีหรอกครับเขาไม่ได้ลงบันทึกไว้ว่าเจ้าหน้าที่ ใช้รถไล่ เหยียบชาวบ้านนะพูดง่ายๆนะครับ อ่ะมันกลับมาอีกแล้วนะครับกลับมาอีกแล้วกับเจ้าหน้าที่โหด ไล่จับแบบนี้นะครับจริงๆมันน่าจะหมดไปแล้วหมดยุคไปแล้วนะครับจะจับอะไรก็ว่ากันไปเอาไปเปรียบเทียบปรับซะนะเขารับสารภาพก็เปรียบเทียบปรับไม่รับสารภาพก็ส่งศาลสู้กันไปตามกระบวนการ นะ เราจะติดตามเรื่องนี้นะมาให้ท่านได้รับทราบกันอีกครั้งนะครับนะเรื่องของเหล้าเถื่อนกับสรรพสามิตครับ
สนับสนุนข่าวโดย พันล้านป้าย รับผลิตสื่อคัตเอาต์ขนาดใหญ่ ป้ายไวนิล ป้ายไวท์บอร์ด ป้ายฟิวเจอร์บอร์ด สติ๊กเกอร์ฉลากสินค้า สติ๊กเกอร์ติดรถยนต์ รับออกแบบและผลิตป้ายทุกชนิด พร้อมทีมงานติดตั้งอย่างมืออาชีพ สีทน อยู่นาน งานดี ต้องที่พันล้านป้าย โทร ศูนย์ แปด เจ็ด เจ็ด แปด หก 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 เก้า เก้า ศูนย์ หก หนึ่ง สาม สอง สาม สอง เจ็ด สอง ศูนย์